หมายถึงว่ารอบก่อนๆที่แบบว่า
อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปเฮ้ยหรือเป็นเอ่อ ไม่มีนะ
เออคือถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะไปลุยกัน
อืม เออ
เพราะว่าเมื่อกี้แอบมีแบบมีคนบอกว่าเออแบบ
ใครเก็บความลับเก่งนะ
เออ
ผม
ใช่ไหมหนูเก็บอยู่แล้ว
หมายถึงว่าผมหมายถึงว่าผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นแค่รู้สึกว่ามันเป็น
เป็นสิ่งที่
ไม่
เป็นสิ่งที่
ไม่ว่าจะวงว่าจะวงเพศอะไรเงี้ยเพศอะไรเงี้ย
จริงๆคือจริงๆคือ
เป็นคนหล่อเก่งเป็นคนหล่อเก่งเป็นคนหล่อเก่งคนหล่อเก่งเซฟ
ก็ก็ก็เป็น
Why no no
คนไปเฝ้าคนไปเฝ้า เฝ้า
ไม่คือ ไม่คือ
เออโอ๊ยเออโอ๊ย
เฮ้ยจะล้ม แรกแรกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม เอ้ยแต่ก็ เลี้ยงไผ่ทองทั้งกองเลยนะ
แต่ยังไม่จ่ายใช่ไหมผมได้ยินชิปอยู่เอาแบบความจริง ผมผมพูดความจริงแล้วทุกคนไม่เชื่อ แล้วก็มีมีอันนึงที่เขาบอกข้างหลังอะไรเงี้ยเตอร์ผมก็เลยขับเล่นเพราะว่าผมอ่ะไม่เคยขับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครั้งแรกที่สองได้เลยใช่
แต่ว่ามันอยู่
อืม
เอออะไรเงี้ย
อะไรต้องต้องไปรออะไรต้องต้องไปรอดูรอดู
พี่จะเซอร์ไพรส์ไหม พี่จะเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์สามรอบหน้า
ตึ๊ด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 
ผมอยากให้พี่อู๋ทำอย่างนี้ ผมอยากให้พี่อู๋ทำอย่างนี้
เราทำเราทำ
ชอบมาชอบมา
อันนี้ได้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 ถูกอ่ะแล้วชอบไหมล่ะลูก
เอาก็มีนักแสดงท่านอื่นๆอีกก็ไปรอลุ้นกันว่าจะมีใครบ้าง